สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้ ผมอยู่ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะฮะแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมเป็นรุ่น Next Gen Ranger XLT คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็เกียร์ธรรมดาราคาจำหน่าย แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมอ่าสี่สูบเรียง สิบหก วาล์วให้กำลังแรงม้าอยู่ที่สองร้อย อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะฮะ แล้วก็แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร คันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ มาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะฮะ ในส่วนของชุดแต่งนะครับผม คันนี้ก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ไฟตัวเนี้ย แอล อี ดี ตัวนี้จะเป็นไฟสีขาวนะฮะ อันนี้ลูกค้าสามารถแจ้งนะครับว่าจะเอาว่าจะเอาเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะครับ ตัวแผงระบายความร้อนของเขาเนี่ยก็จะ ออกแบบมาทรงคล้ายๆของเดิมที่ติดตั้งจากโรงงานครับผมก็จะเป็นรูขนาดใหญ่ การระบายความร้อนออกจากห้องเครื่องเนี่ยก็จะทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สามารถระบายความร้อนออกจากห้องเครื่องได้เร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ไฟหน้าของคันนี้ได้มีการติดตั้งครอบไฟหน้ามาด้วยนะครับ อันนี้เป็นของแท้จากศูนย์นะครับ อันนี้ ก็จะ match กับกระจังหน้าครับ จะเป็นสีดำด้าน ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี Reflector นะครับตัวนี้ ไฟ Daylight ก็จะเป็น แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ รุ่นอ่า Next Gen โฉมนี้นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวโครมด้วยนะฮะ ไฟตัดหมอกของเขาก็จะจะขีบด้วยคิ้วสีโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกตรงนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะฮะ เวลาที่เราเลี้ยวพวงมาลัยใน ความเร็วที่ต่ำนะ ไฟตัดหมอกเขาก็จะจะฉายในมุมที่เราหักเลี้ยวพวงมาลัยมาให้นะฮะ ด้านล่างก็จะมีห่วงลากด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตขึ้นไปเนี่ยก็จะมีสองฝั่ง สปอร์ต Wildtrak Raptor ก็จะมีให้สองฝั่งนะฮะ คันนี้ คันนี้ ซื้อแพ็กเกจเพิ่ม สามหมื่น บาทนะครับผมก็จะได้ เซ็นเซอร์รอบคันหน้าหลังเลยนะครับผมแล้วก็จะมี ระบบตรวจจับคนข้ามถนนนะครับมาให้ด้วย ในส่วนของช่วงล่างคันนี้ ก็ทำการเปลี่ยนล้อใหม่นะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ซึ่งของเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับผมหมายความยางคุณยาง Bridgestone นะฮะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าอยากอัปเกรดเป็นยางขอบ สิบแปด เราก็ใส่เป็นของโอตานิให้นะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะคันนี้ ก็จะให้ความนุ่มนวลให้ความ อ่า feeling อ่ะไม่ต่างจากล้อเดิมมากนะครับผมได้หน้ายางที่กว้างมากขึ้นนะครับผมการที่เกาะก็ดีขึ้น แล้วก็ยางของโอตัวนี้ก็เป็นยางที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับผมเป็นยาง เป็นรุ่น เอส เอ สองพัน ก็ความเงียบความหนึบก็จะ มากกว่ายาง เอ็ม ที นะฮะผมตัวนี้จะเป็นยาง เอ ที คันนี้ช่วงล่างเดิมไม่ได้ทำการยกนะครับโช้คเดิมปีกนกเดิม สปริงเดิมนะฮะ ไฟเลี้ยวก็จะติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผมก็กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกตัวนี้ก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ กันศาสตร์ของแท้ติดตั้งออกจากศูนย์นะครับฟิล์มเซรามิกอย่างดี ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับความเข้มความสว่างต้องการขนาดไหน แล้วก็คันนี้ติดตั้งเบ้ากันรอยนะครับผมเวลาเราเปิดประตูเนี่ยอาจจะเล็บไปขูดหรือว่าแหละแหวนนะครับผมไปขูดตัวสีรถอันนี้ก็ ปกป้องรถได้ดีนะฮะ บันไดข้างอันนี้ก็ออกแบบมาใหม่ครับดีไซน์ใหม่ก็จะเป็นร่องน้ำครับผมเวลามีโคลนมีอะไรติดเงี้ยเราก็ ฉีดน้ำได้เลยครับผมก็พวกโคลนพวกดินก็จะไหลออกด้านนี้นะครับ คันนี้ติดคิ้วแบบเรียบขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากได้คิ้วแบบหมุดก็แจ้งมาได้นะครับ แบบหมุดเนี่ยจะเป็นหกนิ้วอันนี้จะเป็นแบบเรียบ ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะอันนี้ ช่วงล่างตัวนี้ก็ จะเป็น โช้คของเขาเนี่ยจะวางอยู่นอกแชสซีนะครับผมจะวางเป็นแบบไขว้ ทำให้การขับขี่การเข้าโค้งเนี่ยมีความกระชับมีความหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้ที่เห็นตัว สีส้มๆตัวนี้ จะเป็นลูกยางกันกระแทกนะครับผมเวลาที่เราบรรทุกเนี่ย แหนบถ้าไม่มีตัวนี้แหนบจะกระแทกกับแชสซีนะครับทำให้อาจจะเกิดความเสียหายได้ ลูกยางตัวนี้ก็จะช่วยมาซับตรงนี้นะครับซับแรงกระแทกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดข้างนะครับผมที่ติดตั้งมาให้ตั้งแต่รุ่น อ่า เอ็กซ์ พัทขึ้นไปนะครับ นี่ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับก็คือรองรับน้ำหนักได้นะครับนี่ผมหนักเจ็ดสิบเก้ากิโลกรัมครับเดี๋ยวผมจะปีนให้ดูนะฮะก็ นี่ครับ ก็ขยมได้เลย อ่าสะดวกสบายครับเวลาที่แบบว่าฝาท้ายของเราเนี่ยมีของวางอยู่หรือว่ามีคนนั่งอยู่เนี่ยเราไม่สามารถจะหยิบของจากฝาท้ายได้แล้วก็ ปีนหยิบจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องมาปีนรอครับอาจจะทำให้ลื่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้นะฮะ ไฟท้ายคันนี้ ไฟท้ายเดิมของเขาเนี่ยเป็นจะเป็นหลอดฮาโลเจนทั้งชุดนะครับแต่ว่าอันนี้ลูกค้าก็อยากได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบเดียวกับตัว Wildtrak ขับสีแล้วก็ Raptor นะฮะจะเป็นทรงในการจะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ กันชนท้ายอ่าก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับผมที่ซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะฮะได้เซ็นเซอร์มาด้วยก็ กันชนท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็แถบกันลื่นเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านตัวนี้ ร่องนี้ก็จะเป็นไฟสองป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้สองฝั่ง ฝาท้ายของเขาก็จะมีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่มาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานครับให้ความสว่างให้ความให้ความคมชัดค่อนข้างจะดีนะฮะ ค่อนข้างจะชัดเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้ ฝาเปิดท้ายก็จะย้าย จะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับจากของเดิมจะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะแล้วก็ขยับขึ้นมาแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับโฉมเก่าเนี่ยจะอยู่หลังหัวเก๋งนะฮะ ตัวนี้ก็ย้ายอยู่ตรงนี้แล้วเวลารถที่ตามหลังขับจี้ตูดเรามาเนี่ยก็จะสังเกตไฟเบรกเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อักษร Ranger โฉมเก่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ Ford ก็ออกแบบใหม่ก็คือจะปั๊มลงในเนื้อขอบกระบะเลยถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้คำว่าอักษร Ranger เนี่ยโดดเด่นก็สามารถสั่งเป็น อ่าสติ๊กเกอร์ได้นะครับเดี๋ยวผมแถมให้ตัวนี้ กระบะตัวนี้อาจจะไม่มีตัว ตัวช่วยผ่อนแรงให้นะครับ จะเป็นเหล็กตัวนี้นะครับผ่อนแรงแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้ก็ แจ้งมาครับเดี๋ยวก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็ เดี๋ยวผมก็ช่วยออกแล้วกันเอาง่ายๆครับช่วยออก โอเค เดี๋ยวพามาดูภายในกันครับ ตัว XLT จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็ แจ้งมาได้นะครับจะเอาเป็นหนังสีอะไรตะเข็บสีอะไรก็แจ้งมานะฮะ พวงมาลัยควบคุมด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้าอันนี้ Ford ก็ให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะมีระบบ ชดเชยกันส่ายนะครับเวลาที่ พื้นผิวจราจรหรือว่าถนนเนี่ยไม่ไม่ราบเรียบแล้วเราขับขับไปด้วยความเร็วเนี่ยถ้า พวงมาลัยทั่วไปอ่ะอาจจะอาจจะมีการสะบัดได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ย Ford ก็ มันจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้เราแบบอ่ารถอ่าพวงมาลัยมันมันมันจะไม่สะบัดนะฮะ ก็ช่วยช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับตัวนี้ หน้าจอเรือนไมล์เป็นจอสีนะฮะขนาดแปดนิ้วแล้วก็คอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นจอ ขนาดสิบนิ้วนะครับผมรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto โดยไม่ต้องเสียบสายแล้วก็เชื่อมต่อ Ford Pass ด้วยนะครับผมอ่า Ford Pass ในเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะสามารถสั่งสตาร์ทรถดับรถได้นะครับผม อ่าสตาร์ทรถดับรถล็อกรถเปิดรถแล้วก็กดแตรเปิดไฟได้นะฮะ แล้วก็ ตัว XLT จะมี แท่นชาร์จ wireless มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้ามือถือรุ่นไหนเนี่ยไม่รองรับก็จะมีอ่า ยู เอส บี มาให้ด้วย ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีช่องแอร์มาให้ข้างหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ระบบ Push Start นะครับอันนี้ Push Start นะฮะ ตัวเก่าก็จะเป็นกุญแจบิดเสียบนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นกุญแจแบบอ่า immo immobilizer นะครับผมก็เวลาเรารถเนี่ยกุญแจอยู่กับตัวเรานะครับ แล้วก็เราแค่ จิ้มนิ้วไปที่ตรงร่องนี้นะครับรถก็จะล็อกนะครับ เวลาใช้งานก็แค่คล้องมือก็เปิดได้นะครับ กรณีที่รถกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถเกินหนึ่งเมตรระบบตัวนี้ก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ นี่ฮะ ไฟ C-clamp แบบ แอล อี ดี เวลาที่รถข้างหน้าเนี่ย จะมองมองกระจกหลังหรือว่ามองกระจกข้างเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่า ไฟค่อนข้างจะสว่างนะฮะ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับผมออกรถภายในเดือนตุลาแล้วก็พฤศจิกายนนี้ใช้เงินออกรถเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็เดี๋ยวผมให้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยครับ แบบนี้ไปเลย ออกรถ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะครับผมผมให้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลย ดาวเริ่มต้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่า ใช้เงินออกรถแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่อยๆนะครับผม ผ่อนนานเจ็ดปีนะฮะหรือว่าลูกค้าอยาก อยากได้ชุดแต่งแบบอื่นก็สามารถแจ้งได้นะครับอันนี้เป็นล้อขอบสิบแปดนะครับถ้าลูกค้าอยากได้ขอบยี่สิบก็แจ้งได้อันนี้ผมก็เดี๋ยวมาคุยกันนะฮะจะเป็นยางแบบไหนล้อแบบไหนผมมีให้เลือกนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ต้องการจะซื้อรถกับผมผมจะให้โอนเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย เข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะครับลูกค้ามั่นใจได้ในความปลอดภัยซื้อรถกับผมได้รถแน่นอนครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ด หก สาม เดี๋ยวผมก็จะทิ้งอ่า คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ด้านข้างนี้นะครับลูกค้าสามารถสอบถามโปรโมชั่นสอบถามชุดแต่งหรือว่าอยากจะได้แคมเปญไหนก็สามารถปรึกษาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไป รีวิวคันไหนไปชมรถรุ่นไหนอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ